ขอแสดงความยินดี แม่น้ำหนึ่ง เข้าพิธีแต่งงานแฟนหนุ่มแล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้แฟนหนุ่มเจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยประกาศขอแต่งงาน แม่น้ำหนึ่ง ในวันเกิด อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยแฟนหนุ่มแม่น้ำหนึ่ง ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอบคุณมากครับรักมากนะครับ และจะรักแบบนี้ตลอดไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีหน้าเราแต่งงานกันนะครับ และก่อนหน้านี้ แม่น้ำหนึ่ง นั้นก็ได้ปล่อยภาพถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่มครั้งแรก ก่อนแต่งงานใหม่ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เวดดิ้ง พร้อมแท็กเฟซบุ๊กแฟนหนุ่ม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีว่า สวยมากแม่ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับพี่ทั้งสองด้วยครับ รอไปงานนะครับ ยินดีด้วยครับ สวยยมวากกกอ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อล่าสุด วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบหก เจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยอย่าง แม่น้ำหนึ่ง นั้นได้เข้าพิธีแต่งงานแฟนหนุ่มแล้ว โดยแฟนหนุ่มแม่น้ำหนึ่ง นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันของเราเราสองคนเจ้าสาวสุดสวยพิรดาธนโชติจินดา ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย